มื้อนี้เฮามาประชันกันว่าประชันแหครับมันลุ้นเพิ่น
โอ้ย
เอาลุ้น
เอาพวกแหผมนี่เอาเอา
ใส่ หนึ่ง
โอ้
อู้อู้เอ้ยสามสี่
โอ้ปะโอ้ยของผมตัวไงของผมตัวไง้โอ้ยของผมตัวไงชนะเด้อ
อุ้ย โอ ย ปา ดเหลืองอุ้ยหุย
เหลือง
เขาบ่เอิ้นชนะท่านเขานับแต้มพี่เจ้ามานับพี่เออ
นับแก้มบ่
โอ้ยสมคุยนะครับสมคุยเพิ่นว่าปลาไหลน้องนี่
หลายอยู่ตัวน้อย
แม่น ม่วนบ่คุณยาย
มวนยายว่ามวน
ม่วนเนาะ
คนก็หลายเลยยายโอ้ย
ผู้รับเหมามันเสียเงินเมื่อเหมือนบ่ล่ะนี่
ว่าบ่เหมือนเลย
ซื้อบัตรตอนนี้สายเกินไปบ่ท่าน
พอทันสายเอาแหมา
ห้องแล้วเอ้าโอ้ วันล่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย
รุ่นครับรุ่นครับเด็ดครับเอาเดี๋ยวว่านไปใส่ไง
ลุ้นกันเมื่อนี้นะครับพี่น้องผมแบบเต็ม ว่าสิมาดวลกันครับ พานรักนะครับพี่น้องเมื่อนี้ <laughs> เอาไปเอามา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมเบิ่งแห
ใส่โอ้ย
ซุ่มกับแหฟังได้วานซัมซุงครับยังจะ
เออเนาะท่านโอ้ เอาครับเอา
เอาของแท้ของแท้ครับ
ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย
นี่ครับเอา จะได้แย่งปลากันแย่งปลากันแล้วท่านเลย
สุดยอดเอา เอาแย่งแย่งแย่งหัวท้ายคลิป
ที่แรกผมว่าจะมาลงเลยครับผมตอนนี้ผมเอาเอาเอาแหเอายังไปว่างไว้ฟังแล้วครับ
แมน เออ
ว่าตะลุงมากกว่าผมเลยสิขึ้นครับ เอา
เมื่อเมื่อกี้นี่เฮาจองไว้นี่เด้เนาะแม่นบ่ท่านแถวแถวนี้นะครับ ผมจองไว้แถวแถวนี้แต่ว่า
มาทีหลัง
เรียบร้อย
ไปเรียบร้อยครับผมวานบ่ได้ครับ
เบิดสิทธิ์ครับผมเอา
เอา จุดครับผม
รุ่นแหฟังเพิ่นนะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยปาดแบบมันครับผม เอาซ้ำนั่นละมองตึกมันน้อย โอ้ยได้รุ่นครับผม ปลากะโต รุ่นรุ่นนะครับพี่น้องผมหาหกโตโล ของแท้นะครับพี่น้องบัตรฟังสองร้อยครับผม สะดุ้งโต๊ะห้าร้อย แพร่ห้าร้อยนะครับสะดุ้งฟังสอง โอ้ยได้รุ่น ไปเอาแหมาท่าน <laughs> อยู่ทางรถนี่ละ เอาจวด จวดเอ้ย โอ้แต่ว่าปลาตัวหน่อยครับผม เอาคุณ ลากมาแล้วครับผมโอ้ เออ โอ้ยมีช็อตช็อกเกอร์ เอาเอาเฮียแล้วครับมันมันหลุดแหนะตัวนึง แหทับมันอยู่ครับตัวนึงเออโอ้ได้เสย โอ้ยขนาดตัวซอยยังปลดบ่ทันนะครับพี่น้องมื้อนี้สุดยอดเลย เอาลอดแห โอ้ยสะดุ้งท่านพุ่น ปาดโธ่สะดุ้งพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย
มึงมึงสะดุ้งคุณตักขึ้นมาไหม้
โอ ยปวดอีหลี บาดเดียว
เอาเตือเตือ
สุดยอดครับผมสะดุ้ง สุดยอดอลังการครับผมมื้อนี้ บ้านกูกาสิงห์ครับพี่น้องผมเฮาหมดสิทธิ์ท่านพันเฮาย่างน้ำก้นกันอยู่นี่ละเนาะไป <laughs> ย่างน้ำก้นกันอย่างเดียวครับมื้อนี้ เออโอ้ยมันสิมาแหย่เพิ่นบ่ได้ดอกอุ้ยปลา ถือว่าหลายนะครับพี่น้อง ถือว่าหลายเลย คนก็หลายเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นหลายแต่ปลาคนหลายกว่าปลาอีก
หลายคนก็หลายครับ
นี่มาสามคนเลยลงผู้เดียว
เอ้ยสุดยอด
ของผมบ่ได้ลงเลย
แม่นผลยังข้างรถอยู่ผล
มันมันครับเอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งแหแหสองแหนี่ครับผมนี่ว่านลงไปพร้อมกันนี่
โอ้ยสุดยอด แม่นบ่ท่าน
แม่นครับผม ประชันกันเบิ้งหนูประชันกันเบิ้งหนู
ไปชั่นกัน เจ้ากับข่อยเนี่ยมันเล่นกันวะเออ
เอาเจ้าเจ้าเอาแหได้เอาดิสองแหนี่
ข่อยเอาแหนี่
เอาผมเอาแหนี่เด้อใส่หมวกเด้อ
เอา
กันนี่แห
สองแหครับ
เออไผไผได้หลายชนะเด้อ
เออมื้อนี้เฮามาประชันกันว่าประชันแหครับมันลุ้นเพิ่น
โอ้ย
เอาลุ้น
เอาเบิ่งแหผมนี่เอาเอา
เอาของท่านสิขึ้นแล้ว
เอาสองแหนี่เอา เอาเอาขึ้นแล้ว
จวดจวด ได้ลุ้นบ่พี่น้อง เอ้ย ทางนี้ก็ขึ้นแล้วท่าน
เอาใส่ใส่
ใส่ หนึ่ง
โอ้
อู้อู้เอ้ยสามสี่
โอ้ปะโอ้ของผมตัวใหญ่ของผมตัวใหญ่
อุ้ย โอ้ย
โอ้ยของผมตัวใหญ่ชนะเด้อ
ปา ด
นี่ของ
เหลืองอุ้ยหุย
เหลือง
เขาบ่เอิ้นชนะท่านเขานับแต้มพี่เจ้ามานับพี่เออ
นับแต้มบ่ โอ้นับแต้มบ่
เขานับแต้มกัน
สี่ห้าหกโอ้ได้หก
เอ้ย
แต้มหกแต้ม
อันนี้สมมติว่าแหข่อยด้วยนี่แหข่อยเออ
ตัวใหญ่นี่ท่าน
เออ
นี่ตัวใหญ่นี่นี่สองนี่ตัวใหญ่นี่
เอา โอเคครับผมเอารุ่นต่อรุ่นต่อ
ต่อรุ่นต่อ
ไปมันรอบเฮา อีกประมาณสองกิโลครับก็สิรอบฟังนี่ โอ้ยทางนี้สุดยอดสุดยอด มันเลยครับเฮา ยอมรับว่าเสียเปรียบ อุ้ยขนาดถืออุ้มขึ้นมายังมีป่าพุ่น <laughs> มันเสร็จแล้วครับ มองไปจองไว้สะดุ้งมันยึด <laughs> ถือคุ้มค่าดิท่านเอ้ยเบิ่งไปชั่นกันกับสะดุ้งเลย สะดุ้งเป็นไหน ต้องลุ้นต้องลุ้นเอ้ยโดดอุ้ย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 
สะดุ้งผมมีตัวขาดเอาเงินบ่เนี่ย
มันรอด <laughs> โอ้ยมันหลอดสะดุ้งครับผมแต่โคบโคบเอารุ่นพื้นนี่
เอาอีกบ่นี่เอาบ่นี่แข่งกันอีกบ่นี่ เอาไหนแห่เจ้าอ่ะนี่แห่ผมเด้อ
เอาผมเอานั่นก็ได้เอา
โอเคโอเคโอเคเอาเอาใส่ใส่บังแห่จันกันนะ
จวด
ใส่
อุ้ยเราลากมาบักไก่เต็ม
อู้
เต็ม
อุ้ยเบิ้งของผมเบิ้งผมเพี่ของผมอ่ะ
อุ้ยลาย อุ้ยแพ้อีกแล้วท่านเจ้านั่น แพ้อีกแล้ว
แค่วัดปีบ่
เอ้ยมือนี้เจ้าแพ้คอยเบิดปี โอ้แน่นอนครับผม
พร้อมกันเลยบ่
สลับกันได้สลับกันวันนะครับพี่น้องมือนี้เฮ็ดจังไดบ่ได้ละ แนวมันพื้นที่มัน ก็ว่ามันคับแคบนะครับพี่น้องเกือบแปดไร่
บ่แม่นแคบแต่ว่าคนมันหลายคนมันหลายมื้อนี้ผู้รับเหมาด้วยไป
เออ เออคุณละเมานี่โอ้รวยเออ
เอาวันจวด จวดเอาแบ่งกันแบ่งกันพี่น้องแบ่งกันแบ่งปลากันดีๆ
เอาสิท่าน เฮามาขอมันไปกี้สิว่าดีบ่
ว่าขอผู้ละโตผู้ละโตกับพ่อเดี๋ยวเนาะเอาหมันมาครับหมันมาเป็นจังไดเนาะคนคือจังหลายก่อนปลาถึงคือจังได
เอา ปลากระไหลปลากระไหล
ปลากันหลายคือกันบ่
เอ้ยสุดยอดครับ พอได้อยากได้กิน
เออหมันหมันหมันเอาจวดโอ
สำหรับผู้ใดลงนะครับ ผู้บ่ได้ลงก็ย่างเลาะคือบ่ข่อยนี่ล่ะ
้ เอาพูดอายุในแหว่าท่านปลดก็มีครับ
โอ้ยสุดยอด
จวดจวด
ปลาสองปีเด้ท่าน
มามาเบิ้งแหนี่เบิ้งแหนี่สองแหนี่เอาเอาแหได้อีกท่านน่ะ
ข่อยเอานี่
ฮะ
ข่อยเอาผู้นี้
เอาผู้ดีบ่
เจ้าเอาผู้นั้น
เอาโอเค
โอเคตุอีกแล้วครับผม
โอเคตัวตัวอีกแล้วเอา
ตุตุตุ
ไปอีกนะเอา
อุ้ยขาดเอ้ยสามสอง
นี่รอดนี่เอาสามศอกเลยเห็นว่าเหรอของแท้
ของแท้
เอาเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนเบิ้งเบิ้ง
เอิดจวดเอ้ย
อุ้ย
สองสาม
สามสามสามอยู่
เบิ้งเบิ้งท่านท่าน
เอาใส่ของท่านดิ
ต้องรุ่นต้องรุ่น
อันพอถึงสามนี่แพ้เด้อ
ต้องรุ่นโอ้ยผมจะหนึ่ง
โอ้โห
เอาลูกแหก็หนึ่งสอง้
โอ
สามเสมอ
เสมอเสมอเสมอสามแต้มเอาของแท้ครับผม
เอาโอเค สามแต้มไป คือว่าบักห้าโลแปดโลก็มีคือนั่นเห็นเนี่ย
โอ้คนคือหลายแต่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเนาะแบ่งปลากันถือบ่เนาะหมานบ่พ่อใหญ่หมานบ่ พอได้ทุนขึ้นกับบุญบ่เอาเอาเอา
เอาใครก็บวชที่ดอกครับ
คนหลายคนหลาย โอ้คนหลายแบ่งปลากันถือเอาแบ่ง
สุดยอดอลังการ
โอ้นี่เต็มสอบแล้วท่านเต็มสอบแล้ว
อุ้ย
งั้นเรา
ปืด
ว่าจวดเอา
อุ้ย
คนหลายก็ปลาหรือเปล่าพี่น้องจวด
เอาท่านท่านเอาพื้นนั่นผมเอาพื้นนี่
เอาเอาเดี๋ยวพื้นไหน
ท่านเอาพื้นนั่น
เอาพื้นแดงบ่นี่เหรอเอา
เอ้ยเอ
มา
้ย
มา มาเอ้ยมันมีตัวเดียวโอ้สามสาม
โอ้ยเอาวะเออ
สามสามสามโอ้โหเบิ้ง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 
อุ้ยหาท่าน
ห้าบ่
หาก็หาเจ้าไว้ว่าสามเจ้ายันเจ้าแพ้คอยปานนั่นบ่
ของแท้เอ้ ย
เอาลุ้น
ใส่ใส่ใส่โอ้ยมีคือกันบ่มีผิดหวัง
สี่
แห่ได้แห่นั่นพุ่นน่ะสองสองสอง
สองเอ้ยไปต่อครับผม
ไป
โอ้ ลุยต่อ
ผู้ชายคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงน้ำเพิ่น
หมดสิทธิ์ครับเฮามื้อนี้บ่ได้ลงนะครับได้แค่ย่างเลาะฟังอุ้ย
โอ้ยคนหลายก็ปลา
สุดยอดสุดยอดบ่แม่นดอกท่านเขาเจ้าได้เริ่มหลายแล้วอุ้ยเบิ่งพื้นนั่น
โอ้พื้นนั่นเหทีเหทีนี่นะมันต้องเอาเหทีมากันปลาตัวน้อยนะ
ปาด สองสองเส้นครึ่ง
เออถึงมัดทุกตัว
เออจวดเอ้
นั่นละ จวด
ย
คิดคิดแล้วแพ้อยู่ใกล้ๆฟังนี่มันต้องคุณอยู่กลางเอาจวด
จวด เมื่อย
เมื่อยเปล่า
คิดว่า เราต้องเราจะได้กลับไปหากินน้ำอยู่โอ้ยพี่น้องทางไปอีกพุ่น โค้งมาโค้งมาพี่
ปลามันหน่อยเนาะ
อุ้ยแฮพื้นนี่เถือกคักอีหลี จวด โอ้ยบ่ผิดหวังครับ ลากขึ้นพื้นไหนได้พื้นนั่นนะครับพี่น้องช่วงนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จบักอย่างมากมายนะครับพี่น้องผม แหคนละผืน โพดแล้วนะครับมื้อนี้เอาลุ้น โอ้โอ้ย ปาดโอ้ยจวด จวด คุ้มค่า ติดตาปลาตัวหน่อยยังน้อยเนาะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ อ้าวสุดยอดสุดยอดครับจวดเป็นจวด
ครับผม
ร่างนี้ก็ไม่ได้เศร้าเมื่อยเลย
โอ้โหปลากับคนนี่หลายซ้ำกัน
เอ อ สุดยอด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 อู้แลนขึ้นฟัง
แอบฟังกันหลายครับ โอ้ยหมูจะแพ้ครับพ่อหมูจะแพ้ครับ
เอ้ย ทำงานหนักขนาดครับพี่น้องผมมือ โอ้ยสมคุยนะครับสมคุยเพิ่นว่าปลาหลายน้องนี่
หลายอยู่ตัวน้อย
แม่น <laughs> ปลาสองปียังไงก็สิโตหน่อยแต่
ยางนี่มันต้องอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคนเบิ่งคน
ปาด
คนกับปลาทอกัน
สุดยอด ม่วนบ่คุณยาย
มวนยายว่ามวน
ม่วนเนาะ
คนก็หลายเลยยายโอ้ย
ผู้รับเหมามันเสียเงินเมื่อเหมือนบ่ล่ะนี่
ว่าบ่เหมือนเลย
<laughs>
เออ โอ้ยปลา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนี่ย ตอนนั้นแหว่าลงไปดึงขึ้นมาต้องมีปลาติดครับ สุดยอดครับ คุณอ่ะของแท้ครับบ้านไปกวมแท้ก็มีครับ
เนาะโอ้ยสุดยอดโอ้มองนี่มันตื่น
คุณอ่ะ
จวด
นี่ครับฟังสองร้อยเต็มกระชังแล้ว
อืด
หลายคุ้มตรงนี้ท่านเขาคือว่าลงน้ำเพิ่นบ่
ซื้อบัตรซื้อบัตรตอนนี้สายเกินไปว่าท่าน
บ่ทันสายเอาแหมาเลยเอา
ถือบัตรส่วนลวด
วัดตรวจ ไปโอ้โหหลายครับหลายครับ
โอ้ ไป โอ้ยบางแต่พันปวดปากกับปวดแล้วครับคน โอ้ยอลังการ สำหรับอาจารย์แม่นเสื้อสีส้มอยู่พุ่นนะครับพี่น้องผมอยู่กลางๆเลย อดจนวิน
นี่ครับ ทีมงานอีสานสะออนครับเป็นจังไหนเนาะได้บวชบ่เนาะมื้อนี้เจ้า
<laughs>
ไปบอกเจ้าจอมป้อมไปถ่ายข่อยบวชน้ำบ่จอมนี่ตอนละ
เสียใจเสียใจที่ว่าได้เสียบัตรห้าร้อยแต่ท่านผ่านมามือนี้
มื้อนี้ โอ้ยสุดมากเอ้า
โอ้ย
เข้าไปซะ
โอ้ยแบบนี้ ม่วนครับ หรรษาเลยมือนี้
เป็นจังไหนเนาะพี่น้องเอ้ยคนหลายๆนี่แบ่งปลากันถือบ่เนาะ
จวด
แบ่งปลากันถือบ่ครับ ได้พวกละ โลสองโลบ่
ว่าไม่คักนะท่าน
มัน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 
เบิ่ง จนสีล้นพุ่น ปล่อย
ตัวละร้อย
ตัวละร้อย
โอ้ยคนหลายมาปลาแล้วปลาเลยครับผมพี่น้องเอาเบิ่งแหนั่นว่านมาไหนถือบ่นั่นโอ้
ไปโอ้ย
ย
สุดยอด
เอาเบิ่งแหนี่เบิ่งแหนี่เบิ่งแหนี่
รุ่นแล้ว เอาไหมท่านเฮาเรียนกันอีก
เอาอยู่บ่
เจ้าเสียวใส
เอาผมเอาเสียแดงก็ได้เหรอ
เอาโอเคได้นี่ของข่อยพื้นนี่
โอเค ของเจ้าคนนี้เนาะ
รุ่นกันครับผม <laughs> ลุ้นลุ้น
เอาเอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อู้ถึง
เบิ้ง
ถึงขั้นกระตุกท่านถึงขั้นกระตุกเอาของท่านท่านพันแม่งได้
เอ้ยหนึ่งตัวอยู่
หนึ่งตัวเอา
เอาเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่มา
เรา เราขึ้นมาได้เลยท่าน
โอ้ยสองกูนี่สองสองอยู่สองอยู่ท่าน
สองวะ
สองสอง
โอ้ยได้รุ่นนี่ของแท้เราใจเย็นจังหน่อย ครับรุ่นกันรุ่นกันรุ่นกัน
เอาเอารุ่นอันนี้อันนี้ ไปจะสู้ไปไปจะสู้ไป
จวด โอ้ย
ผมชนะอีกแล้วท่านเจ้าแพ้ตลอดแพ้ตลอด
แพ้ ไป
ไปเอาก็ปลาว่ะ
เอ้ยสุดยอด โอ้อนาคตก็มีครับอนาคตของชาตินะครับ เอาสู้สู้
ผมไม่ได้สองร้อยบ่เนาะผมจะฟังนี่ คนหลายครับเอ้า
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนโอ้
คุ้มแล้วนี่
สุดยอด
คุ้มสองร้อยแล้วเนี่ย
สุดยอดโอ้ยอลังการ สุดยอดครับผม
เอาสิบสิบหรือเปล่าท่านบ่ให้ลุงคำพื้นเลยว่ะ
ยอมแพ้ครับมือหนึ่งยอมแพ้อีกยอมแพ้อีก
แพ้ครับยอมแพ้เอา บ่มีหมองลงมันคนหลายเกิน
เออ
ไปไปไปเดินหน้าเดิน
เอาเดี๋ยวเราต้องลุ้นอนาคตของชาติแล้วกันนี่ท่าน
ไปโอ้ยวะ
แมน จวดวักลาจวด
เอาบักลาดึงกันมาดึงกันมาว่านแหแตกว่าว่าเนี่ย
เว้ยเต็มเต็มท่าน
เต็มเต็มเลยบ่
ม่นกว่าเจ้าวัน
ไหน
อุ้ยรอบหน้าแก้มือ เอาไหม
เริ่มหมดกันละ
เต็มเต็มครับเต็มจวดอุ้ยบ่ว่าใสนะครับพี่น้องช่วงนี้ สังเกตฟังนี่พี่น้องเอ้ยเต็มคือกัน ปลาเป็นจังไดต้องลุ้นครับผม จวด โอ้ยบักใหญ่ๆก็มี ปลาบ่ทันได้ลงบ่ครับ
บอครับมาในลงมามาท่านเขา
มองลงบ่มีหมู่ข่อยก็ได้เอาขึ้น
ปวดอ้าว
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย พุ่นสุดยอดสุดยอด อลังการงานหมันครับโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเพิ่นมานะครับมื้อนี้
เอาเจ้าเดียวแหได้อีกท่าน
สุดยอด
วันนี้ดีมาเจ้าเดียวแหได้
อันใด ค่อยค่อยเอาผู้เสียสีน้ำเงินจะเอาผู้นั้น
โอเคโอเคจองเจ้านี่ว่าผมเอาผู้ท่าน บ้า <laughs> อ้าว
เอาลุ้นลุ้น
โอ้ยมันนี่มันมันนี่
อุ้ย
กระโหกสองตัวเลย
เอ อ สุดยอดครับผม
เนี่ยกระโหกสองตัวเลยครับผม
กะโหใหญ่
สามบุญเนี่ยมันว่านำกันอ่ะ
แม่นวะ
โอ้สามเลยอ่ะ
โอ้ยหมวกเฮีย
เอาของผมมาเราดิของผมมาแล้ว
เอาละบ่
อุ้ยพอได้วะของผมเล่าอ่ะไหนของท่านเลย
นับแต้มศูนย์ นี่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 
นี่วะ อุดมทรัพย์เลยบ่
ต้องลุ้นแมนครับแมนแมน
เอ๊ะอุดมทรัพย์พัฒนา ปวดไปเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหาเบิ่งอยู่
ผู้ ผู้เสือเขียวหล่นสีแล้วก่อนเราก็จิ เอามาครับจวดมาจวดมา ดึง
โอ้ยอย่าแย่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยค่อยๆค่อยๆวันค่อยกันเด้อ โอ้ เนาะ
โอ้ยหันซาขนาด
ไปว่าไงดึงกันมาดึงกันมา
เอาอย่างหน่อยก็ขอชนะนี่นี
ชนะแล้ว
่
สามสามตัวสามตัว
ตามต่อศูนย์
สามต่อศูนย์ครับผมไปไป
ไอ้ลุยต่อสุดยอดอลังการงานคนพี่น้องเอ้ย คนหลายอีหลีอ้อหลอนี่ล่ะว่าแม่นว่าเหรียญนะครับปลาก็หลายหลาย
เป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยแบ่งปลากันถึงว่าคนคือหลายแท้ เฮ้ยมีเสี้ยนน้อยมีเสี้ยนน้อยพ่อมา
โอ้ยอนาคตของชาติเฮาอีกแล้วครับผม
เด้ ของชาติเสี้ยนน้อยเสี้ยนน้อย
สุดยอดสุดยอด
จวดพี่น้องจวด จวด
สุดยอดสุดยอด โชว์เลยครับโชว์เลย
เอาเอา
เอาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยท่าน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 เอ้ย
แหฟังนะครับผมแหฟังครับผมโอ้
สุดยอดสุดยอดเอ้ยโอ
โห นี่กระโหกค้รับผมกระโหกไงตัวหนึ่ง โอ้ สุดยอด
ได้การ อู้
โหกไงครับกระโหกไง
โอ้ยโอ้ยหัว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 โอ้ย
โอ้
คอยคอยละลุ้นยังคัก
อ่ะดูต่อไปไปน้องคนมันหลายคนมันหลายปลามันหลายคือกันเอา
เออ ระวังตะลูกแหฟาดหัวกันนะครับ
เอา
เอาคน
โอ
คนหน่อยเอาข้าปล้ดแห
เอ้ นี่ละอนาคตเนี่ย
เออแม่น
อนาคตหาเงินมาเสีย
หาเงินซื้อแพเลยอนาคต
เออหาเงินเสียแพ้เลยลูก
ปีหน้านี่ละได้ซื้อแพให้เขา โอ้บ่ผิดหวังนะครับบ่ว่าทางใดเบิ่งทางแพนะครับเพิ่น เพิ่นสิได้บ่ จวดจวดโอ้ยแพ้โอ้ยพุ่นขึ้นโอ้ยโอ้ยสุดยอด
จอมกินจอมเลยของแท้ อันผิดหวังแน่บวชแน่ก็แต่มันเฮานี่ล่ะเบิ่งแต่ใส่เสียมาโลดย้อนใส่เสียตัวนี้มาแล้วบ่ได้ลงน้ำเพิ่นบวชไปก่อนเลย
เนาะ เสียพร้อมที่บวช ครับมองฟังอีดีนี่มีแต้มบ่แน่ยังมีแต้มอยู่ท่าน
มาเบิ่ง นี่มอง
โอ้ยหลุดซ้ำได้ตัวไม่มีตะกลางมาบัด
มองเฮาใหญ่นี่ที่แรกผมเอาเอา
นี่ละมองพันลักเอามาว่างไว้นะครับพี่น้องผม
เอามาว่างไว้นี่แล้วโอ้ยบ่สนเอายอมแพ้เนาะ
ยอมแพ้ เอ้ยยอมแพ้เพิ่นซะท่าน
เอามาเอามาหลังสะดุ้งนี่ได้ซ้ำนี่มันดีแล้วล่ะครับ
เออยอมแพ้เพิ่นซะจวดนี่ยังมีแต้มยังมีแต้มใครล่ะครับมันเหลือสะดุ้งเพิ่นอยู่
เว้ยเว้ยเว้ยว่าดิ
แม่น
แต่ยังว่าผมใหญ่นี้ผมที่แรกผมเอามาไว้นี่เราใส่ของแท้โอ้โหโอ้ยมันแล้วครับมันแล้วมันแล้วมันมันแล้วถึงตัวละหาอยู่หรอกอ๋อ
ห้าสิบ
นี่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 
ของแท้ที่ท่าน
ทุนผมเอาไว้นี่ละใส่ใส่เอามาเบิ่งกันนะเอาเอามันบ่มันบ่ครับมันบ่ครับนี่ครับผมผมอยากทุ่มผมออกจากหมองนี้ละเบิ่งกันนะผลงานเพิ่นนี่ให้มันผม
อุ้ยของแท้ที่ท่านอีเหลืองท่าน
โอ้ยเหลืองมาตัวนึงอยู่
อุ้ยคันเป็นท่านอยู่นี่ได้บวช
เขาก็ได้ร้อยเดียว
แม่นบ่เอา
เขาก็ได้ร้อยเดียว
เอารุ่นสะดุ้งมันมีบ่
เอาเลยครับจวด
จวด อุ้ยโดด
ของแท้ไปไปเบิ่งมองท่านนายนี้กันนะ
อุ้ยเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นพุ่นน่ะท่านเอ้ยเฮ้ไหม
หลังสะดุ้งหลังสะดุ้งครับเอาคนกับปลาซอๆกันครับผมเอาบ่ไหวแล้วเมื่อยเมื่อยแล้วครับผม
เนาะเฮาก็เมื่อยคือกันล่ะท่าน
คนหลายคนหลายครับ
ไปพี่น้องผม
เดี๋ยวถ่ายติดตาม
จัง จังเบิ่งผลการผลงานเอานะครับผมรู้สึกว่าฮ้อนแดดและก็เมื่อยสุดๆแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้เอาจังเบิ่งผลการผลงานเอาครับผมเอาเรียบร้อยขึ้นโคกแล้วนะครับพี่น้องซุปเปอร์แมนโอ้อาจารย์แมนเฮาถือว่าพอได้ต้ม
มันอยู่มันอยู่ ห้าร้อยห้าร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วคุ้มแล้วคุ้มบ่เนี่ย
สี่สี่ห้าห้าร้อยตัวละสิบบาท
คุ้มอยู่บ่คุ้มอยู่บ่อาจารย์แม่นคือว่า โอ้มันเห็นจังนี้แหละครับปลามันไปขายบ่เป็นแนวนี้
บ้านเฮาบ่ดีข้าวบอดี
ขายว่าเป็นขายเป็น เพื่อนว่า
อ้าวโอเคครับผม
เพื่อนว่า